นินจา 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 ฮ่าฮ่าชูก้า ชูก้าเข้าไปนอนในนั้นเลย อากาศร้อนเลยลูกข้างนอก อ้าว กาโน่ก็มานอนข้างในเลยลูก อืม อยู่ข้างนอกมันร้อนเลยลูก อืม ในนี้มันเย็น มีพัดลม มันมีพัดลมเลยลูก อืม ชูก้าหลับไปแล้ว สบายแล้ว กาโน่จะมาด้วยเหรอ นี่เจ้าของ นี่เจ้าของ นินจานอนก่อนเลยลูก นอนก่อนเลย นินจานอนก่อนเลย เจ้าของ ชูก้ากาโน่ นินจา นินจาอยากนอนที่สูงเลยลูก หืม อืมก็นอนที่ต่ำกัน นอนกับพื้น กาโน่นอนกับพื้น มาขอนอนด้วยเหรอ ในนี้มันเย็น พื้นมันเย็น ข้างนอกมันร้อน อากาศร้อนแดดเปรี้ยงเลย <laughs> แดดทั่วไป ในนี้มันเย็น มีพัดลม นินจาก็สบายสบาย ลมพัด พริวเลย โอ้ มีทักทายด้วยนะ ทักทาย ทักทายกาโน่เลยลูก เราเป็นเจ้าของเลยลูก อืม นินจา อืม